ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม Toyota Granvia นะครับ เปลี่ยนชุดรีโมทนะติดรีโมทเพิ่มนั่นแหละนะผมแล้วก็ พับออโต้ใส่พับออโต้นะใส่ชุดอัปเกรดนะครับผมนี่ก็เป็นลูกค้าเก่านะครับ ลูกค้าเดิมนี่แหละติดใจนะก็ขนรถมาทำนะที่ อ่ะต่อต่อนะครับผมก็ขนเข้ามาทำนะ สองคันสามคัน นะครับผม น่าจะชอบนะถูกใจนะครับผม ก็จัดให้นะครับ Toyota Granvia นะสวิตช์จะเป็นแบบนี้นะผม สวิตช์กระจกนะ ก็สวิตช์กดพับก็ใช้งานเหมือนเดิมนะ รีโมทเดิมก็มีมันใช้ไม่ได้นะผมไม่รู้มันเป็นอะไรก็ติดใหม่ไปเลยนะ นี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะผมงานรีโมทงานกระจกพับออโต้นะครับ ช่างก๊อฟนะช่างก๊อฟเหมือนเดิมก็จัดให้นะวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบสี่มกราคมนะครับผม ก็ร้านผมจะหยุดทุกวันจันทร์นะครับเสาร์อาทิตย์ก็รับงานปกติแล้วติดต่อสอบถามครับผมไอ้กระจกไฟฟ้าแอร์รถยนต์นะกลอนประตูอะไรพวกนี้นะ นี่ก็เรียบร้อยขอบคุณครับ